สวัสดีครับ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ มีกลาง แดดเดือนหงายครับเรามาแห่พระกันครับผม มาบุญครับ ตอนนี้ช้างกำลังจัดขบวน
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อพลายทองคำครับผม กำลังจัดขบวนถ่ายรูปนะครับ ครับ นี่ครับดูครับ ช้างกำลัง เตรียมขบวน ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันอยู่นะครับ
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสาติ
มากันหก เจ็ดเชือกนะครับ นี่ควานเล็ก ควานเล็กผู้รูปหล่อแห่งทีมงาน พญาศรีทัพไทยไม่ได้กินข้าวแล้วครับมา
ครับผมหิวข้าวครับ
กินข้าว เพราะว่าเวลาเปลี่ยนครับที่แรกบอกบ่ายสามนะครับ เปลี่ยนเป็นบ่ายโมง ก็เลยรีบกันหน่อยครับเออ
โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตรบุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ
อ่า อันนี้ครับ ดูครับ เออ ดูครับ กำลัง แห่อยู่นะครับขบวนการ กลับมาเอาบุญด้วยกันนะครับวันนี้มารับชมได้นะครับทุกๆช่องช้างนะครับ
เวนโยเฮติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปัน
นี่ อันนี้มาด
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยัติทังจัตตาริปุริ
ู ครับนี่ครับ ดูครับ ยืนอยู่นี่ไม่ใช่เลยครับ เจ้าของช่องนะครับนี่แต่ละช่องแต่ละช่องครับ
สานิอาตา
อ้าว
ปุริสบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เป็นการ แห่พระมาถวายที่พักสงฆ์ป่าหนองพยอมของเรานะครับ
โย
ในวันนี้
อัญชลีกรณิโยอนุต
เป็นนิมิตหมายอันดีงาม ของพวกเราชาวพุทธที่ได้
กาสาติ
ทำบุญมีพระพุทธ
อะระหัง
มาประดิษฐานให้เราได้กราบไหว้บูชา
จรณสัมปันโน
สืบทอดไว้ให้ลูกให้หลานเราได้สืบทอดและปฏิบัติต่อๆไปอีกนะครับ
ธรรมสารติสัทธา
เป็นอะไร ที่ดีงามนะครับ ถ้าเราไม่ทำไม่สืบทอดไว้ต่อไปก็ จะสูญหายได้ครับผม เอาอยู่ครับ
ปัจจตังเวทิตาโพ เวนโย
โอ้ยกระบาล
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปัน
เอา บ้ามาเลย เอาขอบคุณครับ
กสังโฆยายะปฏิปัน
โอเคขอบคุณครับ
โนสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปั
นี่ก็ชาวบ้านก็มาร่วมขบวนแห่เป็นนักเรียนเดินก่อนกับ รถไกลๆนู่นเป็นพระพุทธรูปที่จะนำมา ประดิษฐานที่วัดที่พักสงฆ์ป่าหนองพยอมของเรานะครับ เออ กับ ชาวบ้านและก็นักเรียนนะครับร่วมขบวน แห่ในวันนี้ ไว้เป็น ที่กราบไหว้ของเราชาวพุทธ สืบทอดให้ลูกให้หลานได้ดูกันต่อไปนะครับ นี่ครับคนที่นั่งพลายทองคำของเราเป็นช่าง ช่างแกะพระพุทธรูปที่นำมาถวายนะครับเป็นช่างฝีมือมากๆเลยครับสวยงามมากๆครับนี่ บางท่านบางคนก็อาจจะรู้จักนะครับ ชื่อร้านอะไรครับแนะนำเลย
ร้านพรทิพย์ค่ะร้านพรทิพย์หินทรายช่างยุทธค่ะ
ร้านพร ร้านพรทิพย์หินทรายช่างยุทธอยู่ที่
จ้ะ สีคิ้วค่ะ
สีคิ้วนะครับสีคิ้วใครสนใจอยากจะได้พระพุทธรูป แกะสลักแกะอะไรก็ ไปดูได้นะครับที่ร้าน พรทิพย์ของของท่านนะครับ ฝีมืองามมากครับงามงามสุดยอดเลยครับ เห็นแล้วชอบประทับใจครับ นี่ครับตอนนี้ กำลังเดินทางใกล้เข้ามา จะใกล้จะถึงวัดเต็มที่แล้วนะครับ <laughs> ดู ทางแต่ละเชือกโอ้ควานเรนไม่รู้อะไรไปกินของเขามั่วแล้วควานเรนครับเอาช้างมาอยู่แล้วนี่ ครับควานอุลี่ครับ
ครับ
กินเฉยๆ
อันนี้ ช่องไหนครับ
ค่ะ
YouTube
YouTube ครับ
เฟซบุ๊กเหรอ
คุณนะ
YouTube ครับช่องพลายทองคำครับ
ก็
คุณชายผมไปอยู่ช่องไหนครับ
เม็ดง่าไว้แต่กินบอก
ไม่ใช่ จะถามว่าเพ่เพ่เพ่ออกทางช่องทางไหน ประตูหลังประตูหน้า
โอ
อะไรอ้ย่างนี้นะ
ดูครับดูครับคนนี้
สามหมอปะ
ช่องสามหมู
ช่องสาม
มีด้วยเหรอครับ
นี่ครับ
มีสิช่องสามหมอชัยภูมิไง
คน นั่งหลังช้างกำลังมีความสุขกับการนั่งช้างแล้วหัวเราะกัน ยอดมากนะครับ
บอกที่หัวเราะนี่คือกลัวเลย
กลัวแล้วครับเออ
โอ้ หัวหัวเราะคือกลัว
เออ
ถ้าร้องไห้คือดีใจครับ
ใกล้ๆก็จับแน่นเลยเห็นไหมเนี่ย
นี่เราก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วครับ เดี๋ยวลงวัดแล้ว
แต่นี่ไม่มีสัญญาณครับทำไมคุณไลฟ์สดได้
โอ้ทำไมจะไล่ไม่ได้ครับ
โอ้ยเขาอัพเน็ตมาจากกรุงเทพเหรอครับ
ครับผม
โอ้เยี่ยมเยี่ยมครับ
เน็ตผมแรงครับทั่วไทยครับเน็ตผมทั่วไทย
โอ้ เน็ตเน็ตอาอา จำไม่ได้ครับ
เดี๋ยวควานดูรี่กว่าจะได้เจอกันนะครับ คนนี้พูดไม่มีไม่มีไม่มีหยุดครับนี่
คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะทองคำครับ
โอ้
อันนี้
ต้มยำกุ้งค่ะ
ควานควานคือพ่อทองคำ ช้างชื่อทองคำ
นี่เขา
ครับ
เขาเขาเจาะปากไม่พูดจริงๆนะครับนี่ควานโอเล่นี่ <laughs> ครับ
จบปาก
หนูเห็นพาพี่ก็รู้แล้วว่าช้างพี่ก็ขลัง
<laughs> ขัง
ขังครับขังขัง
ขังไว้เลยใช่ไหมครับนี่ขังไว้เลย
ขัง ขังไว้
<laughs> มีการเซลกันครับเซลกัน ดูฝนมาข้าวของเราก็เขียวชอุ่มนะครับได้น้ำได้ท่าแล้วครับ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาถึงศาลาปฏิบัติธรรม ที่พักสงฆ์ป่าหนองพยอมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังแห่อ้อมศาลาอยู่นะครับ ดูครับ นี่ครับ มี การจัดตั้งเตรียมนี่คือพระพุทธรูปที่เราได้นำแห่นะครับ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ
เฮ้ย ครับ พระจะสวด อิติปิโสนะครับนี่เราเดิน
ชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตต
แห่อ้อมศาลานะครับ พุทธรูปเป็นศาลาที่ เราเคยได้ลง
โร
YouTube ให้ เอฟ ซี ทุกท่านร่วมสร้างตอนนั้น
พระเดชาถา
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ สวยงามมาก นี่เป็นต้นโพนะครับต้นโพ มาจากอินเดียที่พระ อาจารย์ได้นำมา ปลูกไว้อีกสี่ปีห้าปีร่มรื่นแน่นอนครับนี่ น่าอยู่น่าอยู่ครับ โอ้ย
โนต
นี่ครับ
โรปุริสธรรม
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
พุทโธภะคะ
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงวัดแล้วนะ
เต้ จะถ้าพูดถึงใครก็งานสโลดคือเริ่มทำสามสี่ห้าแหละก็พูดเออเนาะ
เออ ครับโอ้มาเจอกอง
เราเพื่อ
เจอกองอ้อยครับดูครับหนุ่มเสกไม่ไปเลยครับหัวหน้าทีมไปไม่ได้ครับ เจอกองอ้อยอยู่เลยครับ
จอมอูดขนาดกินมังสวิรัตินะ
ครับ โอ้โห โอ้โหมาดูดูหนุ่มเสกทำอะไรครับดูหนุ่มเสกถอยลูกถอยโอ้อย่าไปแย่งเขาอย่าไปแย่งเขาเขาเอาเยอะแล้วถอย ถอย
เอาหมดแล้ว
เอาไปเก็บ เก็บ ครับ ทำให้เจ้าเถอะ เฮ้ย นี่ครับตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาถึงวัดเรียบร้อยแล้วโอ้ ขนาดเต็มงายังไม่พอครับยังใช้ขาเตะเอาอีกครับโอ้ ดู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 หนุ่มเสกจะเล่นอะไรครับหนุ่มเสกจะเล่นอะไรครับ เอาหนุ่มเสกจะเล่นอะไรครับ ต่อมาให้หนุ่มเสกเล่นอะไรครับ
มาไว้เขาก็กินแล้วก็แบ่งเพื่อนเหมือนเดิมนะ
อ๋อมายืนกินตรงนี้เหรอครับ โอ้ผมก็ตกใจนึกว่าจะห่อไป
นี่ก็จะ
ไปโชว์ที่ไหนครับ
ลมเสกเอาเขามาเพื่อเพื่อนนะนี่ เขาไม่ได้มากินเดียว
ตอนนี้ก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องการแห่พระของเรา
ว่าจะไปศาลาเลย
ต้องรอให้รถไปก่อนใช่ไหมครับ
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์รถของเรา มาเขาเสียตามไปได้ได้บอลไปใส่ ให้ทุกคนกับให้เด็กแต่ว่าหนูก็ได้ติ๊บตั้งหาก
นี่คือพระอาจารย์ ที่มาร่วมขบวนแห่พระของเราวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ก็สบายดีครับ
ท่านสบายดีไหมกลับมาอยู่เมืองไทยนานยังท่าน
เจอคำตอบนี้ผมพูดไม่ออกเลยครับนี่
สบายดีครับ
ย้อนกลับกุมภา
สดชื่น
สดชื่นกับกับเดือนหงายใช่ไหมครับ วันนี้เดือนหงาย ผู้ใหญ่เหมาสดชื่นก็บอกครับ
สดชื่น
โยมไม่สร้างพระเลย
<laughs> ดู ดูลีลาครับดูลีลาดูลีลา
ได้หมดถ้าสดชื่น
ดูครับดูครับ
ร้อยแปดอะไรเหรอ
ถึงจะแก่แล้วแก่แต่ตัวนะครับหัวใจยังหนุ่มอยู่ครับหัวใจนะครับผู้ใหญ่เหมา พนักงานสืบน้ำของเราครับ
สวยไปหมดใช่ไหม
ครับผม
เหลือแต่เหลือเหลือแต่ขี้เหร่
เอาพี่ ครับผม
เฮตายบ้าน
สวยไปหมดเลยเหลือแต่ขี้เหร่
ครับผม
เฮตายบ้านแจง
สุดยอดมากนะครับ ยังไงก็เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ครับแห่พระของเราครับถึงวัดเรียบร้อย ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยกับช่องของเรานะครับช่องพลายทองคำ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ช่องปลายหนุ่มเสกด้วยนะครับอย่าลืมนะคัรับ
คร บช่องพลายหนุ่มเสกช่องพลาย
ย้อนไปดูคลิปเก่าๆให้ด้วยนะครับ
ทองเงินนะครับ ทุกๆช่องครับก็กดไลค์กดดูให้ทุกๆช่องนะครับ
ย้อนหลังไปดูให้ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ได้ได้ได้ท่านกลับไปทางท่าน
ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่รับชมในช่องของเราจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับ
ท่านแล้วก็เงินให้ตั้งหาก
รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ
การทำบุญ
ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
ให้อาหารช้างนะ
สวัสดีครับ
อาหารอาหารสร้างลงกับจ้าตั้งหากให้ท่าน